ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
นะหนึ่งสอง
กล้องไม่ช่วยอะไรเราเลยอะเรารู้สึกกลัวมากแป๊บ
ผิดบท
ไอ้ข้าว
พูดปากดิ เออเราเห็นด้วยนะ
โอ้โห ผักกาดพูดผมยืนขึ้นเลย
โอ๊ย ที่นี่พุง
อุ้ย
นี่ก็ได้นะ
เฮ้ยกล้องเฮียมึงไม่เรียกกูเลย เฮ้ยกล้อง เฮ้ยกล้อง นายทำอย่างนี้กับผักกาดได้ไงวะ
นี่มันไม่ใช่ของนายผักกาดมันจัดการตัวเองได้
ไอ้เหี้ย
สายตาไม่จะฆ่าหน่อย ไม่รอดเท่าไหร่
เจอลิ้นเบลอ นั่นแหละ ลมทั้งยืนอ่ะ เฮียโกรธน้ำตากล้ำเลย
นายนี่มันแย่จริงๆรู้ตัวไว้ด้วย ไอ้เหี้ยโคตรปลอม
นี่รับบทเป็นอะไรคะ
โคตรเอ๋ยเหี้ย
ทุกอย่าง
เอ้ยใครโทรมาวะ ว่า ฮะอะไรนะตอนนี้เรายังเรียนอยู่เลยนะ
ที่มีชื่อตรงกับวัน
ไอ้เหี้ยไอโฟน อะไรตอนนี้เรายังเรียนกันอยู่เลย ตอนนี้เรายังไม่พร้อมมาลูกไปจัดการตัวเองก่อนเถอะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยผิด เริ่มต้นใหม่ เรารู้ถึงแม้ว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
ถ้าผักกาดไม่อยากรักตัวเองอะมารักเราก็ได้นะ
เย้